มาเดอลีนคอลลาเจนน้องใหม่สุดปังด้วยผลลัพธ์ที่เหนือกว่า การันตีด้วยยอดจองถล่มทลายวันเปิดตัว The Rising Gala Night บริษัท The Rising จำกัด นำโดยคุณพงษ์พันธ์ศรีสิงห์ ประธานกรรมการบริษัท The Rising Group จำกัด ร่วมด้วยคุณสุรการวงหอย รองประธานบริษัท The Rising Group จำกัด และคุณวราพรศรีสิงห์ เลขาบริษัท The Rising Group จำกัด คุณมินทิตาทิติพงษ์คงสิทธิ์ VIP บริษัท The Rising Group จำกัด จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้องใหม่ล่าสุด มาเดอลีนผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนวัยทำงานที่ต้องใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดโรคสายตาเสื่อม และสมองล้าได้ง่ายในปัจจุบัน โดยได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมแมริออท สุขุมวิท กรุงเทพ ภายใต้ธีมงาน The Rising Gala Night
ถึงการจัดงานเปิดตัวนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับวันนี้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่คือตัว Maderlyn นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนให้ความสนใจเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของผิวพรรณและก็ความงามนั่นเองครับ
ความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์มันมีส่วนประกอบอะไรที่ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เราแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปอะคะ
ครับก็คือตัวสารสกัดของเราทั้งหมดนำเข้าจากต่างประเทศและที่สำคัญที่สุดเลยคือผลิตภัณฑ์ของเรามีส่วนผสมที่เข้มข้นมากกว่าแบรนด์อื่นตามท้องตลาดนั่นเองครับ
ค่ะและเห็นว่าวันนี้มีทั้ง partner แล้วก็มีผู้มาร่วมงานอยากให้ช่วยแนะนำสักนิดนึงค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องแนะนำก่อนนะคนแรกเลยก็คือคุณสุรการเป็นรองประธานบริษัทนั่นเองแล้วก็ท
ครับ
ค่ะ
่านที่สองเป็นคุณวราพรศรีสิงห์ครับเป็นเลขานั่นเองนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณมินทิตาเป็นเลขานั่นเองครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงเป้าหมายสักนิดหนึ่งพอหลังจากวันนี้ได้ทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปแล้วเราวางแผนในเรื่องของการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์ตัวสินค้ายังไงบ้างคะ
คือปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่มีการยิง ad โฆษณาต่างๆเลยเรามีแต่การบอกต่อ ทุกอย่างนั่นเองครับแต่ว่าในปีนี้ในปีหน้าที่จะถึงนี้เราจะมีการยิง ad โฆษณาทั้ง Facebook ทั้ง Google และที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะบุกตลาดสื่อนั่นเองทั้งสื่อทีวีวิทยุและก็สื่อออนไลน์ต่างๆนั่นเองเรามีการกันงบประมาณในการจัดโฆษณามากกว่า10ล้านบาทนั่นเองครับในปีหน้าครับ
ในฐานะรองประธานคาดหวังกับตัวผลิตภัณฑ์การทำธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ครับสำหรับผมนะครับก็คือสินค้าของเราอะครับมันมีจุดเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเรา ไม่เป็นคอลลาเจนนะครับที่ไม่เหมือนตามท้องตลาดเพราะว่าตัวเนี้ยครับมันได้ทั้งผิวได้ทั้งสมองนะครับแล้วก็สายตาซึ่งมันเหมาะสำหรับช่วงยุคนะครับทำงานยุคโควิดที่บ้านนั่นเองครับ
ค่ะสินค้าจะเริ่มวางจำหน่ายอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ ครับสินค้านะครับก็คือเริ่มจัดจำหน่ายนะครับต้นปีหน้า
อืม
ครับ
ค่ะ ในส่วนในตำแหน่งของในฐานะของเลขาเราได้มีการวางแผนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หลังจากที่พอเริ่มตัวผลิตภัณฑ์ได้เริ่มวางจำหน่ายยังไงบ้างอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคะสมาชิกทุกคนนะคะเขาก็จะมาในร่วมในงานนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ค่ะเราก็จะมีเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะเขาจะมาให้รายละเอียดว่ามีสารอาหารประเภทไหนบ้างดูแลจุดไหนบ้างเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่อยู่ในช่วงโควิดช่วงนี้ค่ะอืม
หลังจากการเปิดตัวไปแล้วจะมีโปรโมชั่นพิเศษหรือว่าอะไรให้กับตัวแทนจำหน่ายอะไรยังไงบ้างคะ
แน่นอนที่สุดค่ะวันนี้นะคะสำหรับสมาชิกทุกคนหรือว่าตัวแทนทุกคนที่เข้าร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะซึ่งจากปกติอะค่ะตัว Maderlyn นะคะราคาจะอยู่ที่990บาทนะคะพิเศษสำหรับทุกคนที่อยู่ในงานนี้เท่านั้นนะคะแต่ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังกันข้างในงานได้ด้วยกันได้เลยนะคะ
สุดท้ายอยากให้ช่วยผู้บริหารช่วยฝากถึงตัวผลิตภัณฑ์รวมถึงช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะสำหรับคนที่สนใจ
ครับสำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากมีหน้าร้านหรือว่าอยากขายสินค้าออนไลน์นะครับ ฝาก Maderlyn เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ก็จริงนะครับแต่ ปีหน้าเรามีการบุกสื่อทุกสื่อผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้ทุกคนที่จะทำตลาดกับทางเราเนี่ยสามารถทำการตลาดได้ง่ายมากขึ้นแน่นอนครับ
ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนมาเดอลีนประกอบด้วยสารสกัดของคอลลาเจนที่ดีที่สุดและมีอนุภาคเล็ก เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารคอลลาเจนได้เป็นอย่างดี ทั้งไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์กว่า 10,000 มิลลิกรัม ตามที่ร่างกายของเราต้องการ พร้อมเสริมด้วยลูทีนโกจิเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าและบำรุงสมอง รวมด้วยสารอาหารอื่นๆ อีกมากกว่า 10 ชนิดแบบเข้มข้นจนเรียกได้ว่าครบจบในกล่องเดียว และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/therisinggroup หรือติดต่อได้ที่ทาง Line ID @therisinggroup เบอร์โทร 065-414-1732